ชายคนนี้ได้ชื่อว่าเป็นราชาในหมู่โจร เขาใช้ผมเพียงไม่กี่เส้นเพื่อตัดกริ่งเตือน เขาใช้มีดเลื่อยหน้าต่างแล้วแอบเข้าไปในบ้านพักของเศรษฐี เมื่อลงไปที่บังเกอร์ใต้ดินหลังพบว่ามันเป็นรหัสล็อกลายนิ้วมือ เขารีบค้นตู้เพื่อหาเสบียงทันที แหล่งพบม้วนเทปอยู่ในลิ้นชัก นอกจากนี้ยังมีขวดกาวและห่วงเหล็กขนาดพอเหมาะอีกด้วย หลังลอกเทปออกติดลายนิ้วมือเจ้าของบ้าน จากนั้นวางวงแหวนเหล็กบนตำแหน่งลายนิ้วมือ เปิดขวดกาว จากนั้นเทกาวเข้าไปในวงแหวนเหล็ก จากนั้นเขาก็เปิดเตาแก๊ส เริ่มให้ความร้อนด้วยไฟโดยตรง กาวถูกอบให้อยู่ในสถานะคล้ายยางอย่างรวดเร็ว หลังหยิบมันขึ้นมาดู จับลายนิ้วมือของเจ้าของบ้านได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขาหยิบมันไปที่ประตูแล้วติดมันไว้ ประตูประกันเปิดออกได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่ดึงดูดสายตาของหลางไม่ใช่สมบัติแปลกๆ เป็นประตูนิรภัยที่มีโครงสร้างซับซ้อน คนที่รู้มากเท่าที่เขารู้เพียงแค่ดูมัน เป็นตู้ประกันโลหะผสมที่ทำจากวัสดุชนิดเดียวกับไททานิก ฉันเห็นเพียงรังแต่ประตูเท่านั้น เขาคิดวิธีแก้ปัญหาได้ทันที เพิ่งเห็นเขาเอาที่นอนเป่าลมออกจากชั้นวาง ถังขนาด สิบแปด ลิตร และช่องทางราคาถูก เขาเปิดกระเป๋าเป้สะพายหลังแล้วหยิบสว่านไฟฟ้าออกมา วางไว้ที่ประตูและเริ่มเจาะ สักพักก็มีรูปปรากฏขึ้นที่ประตู หลังจึงพองที่นอนลม ใช้กรวยแล้วเริ่มเทน้ำเข้าประตู นำเครื่องพ่นไนโตรเจนเหลวออกมาแล้วปั๊มไนโตรเจนเหลวจำนวนมากลงไป แขวนผ้าห่มและจัดเบาะรองนั่ง ภายใต้อิทธิพลของน้ำและไนโตรเจนเหลว ประตูนิรภัยที่ทำจากโลหะผสมระเบิดทันที หลังเดินเข้ามาและมองดูครู่หนึ่งก็สับสน ไม่มีทองหรืออัญมณีอยู่ข้างใน กลับกลายเป็นเพียงชุดมอเตอร์ไซค์ที่มีรูปร่างแปลกตามาก ในเวลาเดียวกันมดตัวเล็กๆในความมืดก็ถือกล้องไปด้วย บันทึกทุกการกระทำของคุณ หลังจากกลับมาถึงบ้านหลังก็อยากรู้อยากเห็นมาก ประตูนิรภัยสองบานมีไว้เพื่อปกป้องเสื้อผ้าที่ฉีกขาดเหล่านี้เท่านั้น เขาสวมชุดสูท ต้องการดูว่ามีอะไรพิเศษเกี่ยวกับสิ่งนี้ แน่นอนว่าเมื่อเขากดปุ่มฉากมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ในเวลาเพียงชั่วครู่หลางก็หดตัวลงเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง ในเวลาที่เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร รูมเมทดึงม่านเปิดเตรียมอาบน้ำ หากเป็นเรื่องปกติน้ำเล็กน้อยนี้คงไม่คุ้มค่าที่จะกล่าวถึง แต่ตอนนี้เหมือนสึนามิระดับสิบกำลังมา หลังถูกน้ำโยนลงจากอ่างอาบน้ำโดยตรง เมื่อถึงจุดนี้เพื่อนร่วมห้องของเขาก็เหวี่ยงเข็มขัดออกจนตกลงไปในท่อน้ำทิ้ง หลังจากนั้นไม่นานหลังก็มาถึงบาร์ชั้นล่าง ยังไม่ได้รอให้เขายืน ถูกพัดพาไปอีกครั้ง ใต้ดินยังอันตรายกว่าอีก รองเท้าส้นสูงทุกชนิด หากเขาไม่ระวังเขาอาจถูกเหยียบย่ำจนตายได้ สุดท้ายก็ถูกเตะกลับลงพื้น ไปตามสไลด์ ฉันเพิ่งให้ป้าทำความสะอาดห้องน้ำชั้นล่าง ใช้เครื่องดูดฝุ่นขนาด ห้าพัน วัตต์ดูดเข้าไป เมื่อของเล่นติด หมาป่ากระโดดออกไปข้างกำแพง แต่หลังจากนี้จากชีวิตหนึ่งฉันก็พบกับอีกชีวิตหนึ่ง หนูตัวใหญ่ที่หิวโหยจ้องมองเขา โชคดีที่แรงตอบสนองอย่างรวดเร็ว เขากระโดดเข้าไปในกับดักหนูแล้วบินออกไปที่ถนนนอกหน้าต่าง อะไรวะ หลังก็กลับมาเป็นปกติทันที ในขณะนี้เขากลัวมากจนหายใจเร็วและหัวใจเต้นแรง เขากลับไปที่วิลล่านั้น กลับชุดที่น่ากลัวนี้ แต่ทันทีที่ออกไปก็โดนตำรวจจับ แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะติดคุก มดตัวน้อยกลุ่มหนึ่งนำเสื้อผ้าแปลกๆกลับมาอีกครั้ง เสียงหวด ชุดสูทก็เปลี่ยนเป็นขนาดปกติทันที ทันใดนั้นผู้คุมก็เข้ามาตรวจสอบห้อง มดตัวน้อยเริ่มนับถอยหลังไปหาชายคนนั้น หลังรีบแต่งตัว ดูเวลานับถอยหลังโดยเหลือเวลาเพียงสามวินาทีทันใดนั้นผู้คุมก็จิบโยเกิร์ตตอนลงไป แรงในห้องขังหายไป ปรากฏว่าหลังจากหดตัวเขาก็วิ่งไปแทบเท้าของผู้คุม เขาทำมันสำเร็จแล้ว การหลบหนีออกจากคุกที่โหดเหี้ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่ทันทีที่เขาเดินออกไป ล้อมรอบด้วยฝูงมดดำตัวเล็กๆทันที เขาได้ยินเสียงก็เงยหน้าขึ้น เห็นแต่มดทหารที่แข็งแกร่ง บินอยู่ตรงหน้าเขาเหมือนเฮลิคอปเตอร์ ทีมทหารมดที่อยู่รอบๆแยกย้ายกันไปเป็นขบวนหลังขี่มด มดทหารส่งเขาบินไปยังอาคารที่อยู่ห่างไกล กลับกลายเป็นคนที่ช่วยเขาออกจากคุก นั่นคือพิมพ์แพทย์ท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงที่สุด หมอพิมพ์พาเขาไปที่ห้องทดลองใต้ดิน เขาได้พัฒนาสูตรเวทมนต์ที่สามารถซูมเข้าออกได้ แม้ว่านี่จะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่มากก็ตาม แต่ด็อกเตอร์พิมพ์ค้นพบเมื่อนานมาแล้วว่าเทคโนโลยีนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่ง เดิมที่เขาต้องการทำลายสูตร แต่จู่ๆเทคโนโลยีก็ถูกขโมยไปโดยนักเรียนครอสของเขา ครอสไม่เพียงแต่สร้าง Yellow Jacket เท่านั้น เขายังขายชุดรบให้กับองค์กรก่อการร้ายอีกด้วยต่อมาครอสอย่างวางแผนที่จะผลิต Yellow Jacket ในปริมาณมาก นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับโลก มันจะเป็นหายนะร้ายแรง เพื่อหยุดครอส ด็อกเตอร์พิมพ์วางแผนที่จะปล่อยให้แรงขโมยสูตรทางเทคนิค ในทางกลับกันเขาสามารถใช้ชุด Ant-Man ได้อย่างถาวร หลังได้ยินดังนั้นก็ตอบตกลงทันที แต่การเป็น Ant-Man ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย หลังจำเป็นต้องควบคุมขนาดและการหดตัวของร่างกายอย่างชำนาญ งานแรกที่คุณหมอพิมพ์มอบให้ นั่นคือต้องทะลุรูกุญแจไปพร้อมกับเพิ่มความเร็ว แม้ว่าหลังจะดูหล่อมากในชุดต่อสู้ของเขา แต่กระบวนการฝึกอบรมก็อึดอัดมาก หลังจากฝึกฝนมานับครั้งไม่ถ้วน ในที่สุดหลังก็สามารถควบคุมขนาดร่างกายของเขาได้ตามต้องการ ดรพิมพ์แนะนำให้เขารู้จักกับกองทัพมดของเขา ชายคนนั้นหดตัวและคลานเข้าไปในรังมด ต่อหน้าต่อตาเขาเป็นเดนบ้ามที่มีอารมณ์ร้อน ทั้งนำไฟฟ้าและเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว คุณยังสามารถใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อโจมตีศัตรูได้ ถัดมาเป็นมดกระสุนซึ่งมีการกัดที่แรงที่สุด ทำหน้าที่เป็นแนวหน้าของกองกำลังโจมตี มดทหารเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการบินที่หลากหลายที่สุด อาจจะทำเครื่องบินส่วนตัวให้แรง มดไฟตัวจิ๋วเป็นสถาปนิกที่สมบูรณ์แบบ สามารถสร้างถนนและสะพานได้ตามต้องการ ต่อไปหลังเริ่มเรียนรู้วิธีใช้ความคิดเพื่อควบคุมมด แรงเป็นคนฉลาด สั่งให้มดใส่น้ำตาลก้อนลงในถ้วยได้สำเร็จ แต่เนื่องจากชุดไม่มีอาวุธ ดรพิมพ์สร้างลูกดอกให้เขาสองดอกเป็นพิเศษ นี่คือลูกดอกไฮเทค ลูกดอกสีแดงสามารถย่อขนาดวัตถุที่โดนได้ ลูกดอกสีน้ำเงินสามารถขยายวัตถุได้ทันที หลังจากที่ทุกอย่างพร้อมแล้ว หลังต้องทำภารกิจแรกที่มอบหมายให้เขาให้สำเร็จ ดรพิมพ์ต้องการให้คุณแทรกซึมเข้าไปในหน่วย S H I E L D ขโมยเครื่องรบกวนสัญญาณ หลังคิดว่าหลังจากรวบรวมตัวเองแล้วเขาจะสามารถทำอะไรก็ได้ แต่เมื่อบินได้เหนือเป้าหมายทันใดนั้นก็ชนเข้ากับเดฟที่กำลังลาดตระเวนอยู่ หมอพิมพ์ขอให้แรงถอนตัวทันที แต่หลังยังคงมุ่งมั่นที่จะเร่งรีบไปข้างหน้า ไม่จำเป็นต้องเห็นผลลัพธ์จึงจะสามารถคาดเดาได้ ภายใต้การสแกนความละเอียดสูงของ Eagle Eye เดฟยังคงค้นพบ Ant-Man ที่หดตัวอยู่ ขณะที่เดฟกำลังจะจับกุมเขา หลังโจมตีเชิงรุกก่อน แม้ว่าเดฟจะมีประสบการณ์การต่อสู้มากมายก็ตาม แต่การเผชิญหน้ากับ Ant-Man ที่หดตัวลงก็ทำให้ปวดหัวเช่นกัน พลังการยิงจำนวนมากถูกปลดปล่อยออกมา แต่โดยพื้นฐานแล้วไม่สามารถโจมตีหลังได้ แค่เห็นรังเปลี่ยนขนาดร่างกายอย่างชำนาญ เอาชนะเดฟจนกว่าเขาจะต้านทานไม่ไหวอีกต่อไป จากนั้นหลางก็นั่งบนหลังทหารมดและบินตรงเข้าไปในโกดัง เดฟเดินตามหลังอย่างใกล้ชิดและไล่ตามเขาไป แต่ในวินาทีต่อมาเขาก็พังประตูเหล็กและบินออกไป ปรากฏว่าหลางได้เจาะเข้าไปในเดฟในเวลานี้ ทำลายหน่วยประมวลผลกลางภายในอย่างบ้าคลั่ง ชุดเกราะของเดฟสูญเสียการควบคุมและล้มลงกับพื้น ระบบถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ ไม่สามารถตรวจจับตำแหน่งของหลังได้ อย่าบอกกัปตันอเมริกาว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ หลังนำอุปกรณ์กลับไปหาหมอได้สำเร็จ ทำได้ดีมาก ถัดมาเป็นการวางแผนสำหรับงานที่สอง นั่นคือการขโมยสูตรของครอสและเยลโลแจ็คเก็ต ก่อนจะลงมือต้องให้มดทหารดื่มน้ำก่อน ครบครันด้วยอุปกรณ์ไฟฟ้าสำหรับมดบ้า เตรียมทุกอย่าง หลังนำกองทัพของเขาไปตามถนน มดเข้าไปในฐานจากท่อน้ำ หลังสั่งมดไฟให้ต่อเรือ ไปตามกระแสและรีบไปข้างหน้า มองเห็นทางออกที่กำลังมา มดไฟด้านบนตรงกับมดไฟด้านล่าง เพียงเท่านี้หลังก็ถูกดึงขึ้นมาได้สำเร็จ มดทหารบินหลังออกมาทางพวยพุ่งกาน้ำหลังสั่งมดให้เร่งความเร็ว หลังจากบินออกจากท่อก็มาถึงห้องคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์แรงสั่งให้มดบ้าเปิดใช้งานอุปกรณ์นำไฟฟ้า ไม่นานวงจรในห้องคอมพิวเตอร์ก็พังและหยุดทำงาน จากนั้นเขาก็ไปที่ห้องที่มีเสื้อเหลือง หลังรัดเข็มขัดนิรภัยของเขา แล้ววิ่งใหญ่แล้วกระโดดเข้าไปข้างใน เห็นเสื้อเหลืองอยู่ตรงหน้าคุณ โดยไม่คาดคิดลังตกหลุมพราง ล็อกอยู่ในขวดโหลที่บรรจุเยลโลแจ็คเก็ตบายครอส ครอสวางเสื้อเหลืองไว้ในกระเป๋าเดินทางของเขา นั่งบนเฮลิคอปเตอร์และเตรียมส่งมอบชุดรบให้กับองค์กรก่อการร้ายในเวลานี้หลังหยิบลูกดอกขยายออกมา โยนมันลงในขวดแก้วแล้วบินออกไป แล้วขี่มดทหารไล่ล่าเฮลิคอปเตอร์ หลังทุบกระจกและปีนขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์ ครอสยิงกลับทันที ในขณะนั้นรังหลบกระสุนอย่างรวดเร็ว ครอสโยนเขาออกจากเฮลิคอปเตอร์อีกครั้ง ขณะที่รังพยายามคลานกลับ ครอสได้ติดตั้งเยลโลแจ็คเก็ต ความแตกต่างจากชุด Ant-Man อยู่ที่ชุดเกราะของครอสติดตั้งปืนใหญ่เลเซอร์อันทรงพลังสองกระบอก รังหลังหดตัวแล้วจะใช้ความเร็วในการเคลื่อนที่อย่างยืดหยุ่นจากนั้นเขาก็ต่อยหมวกของครอสอย่างแรง เมื่อเห็นอย่างนั้นครอสก็ย่อขนาดของเขาลงทันที มนุษย์ขนาดเท่ามดทั้งสองเริ่มต่อสู้ประชิดตัวกัน ระหว่างทะเลาะกันทั้งคู่ก็พลัดตกลงไปในกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเดินทางก็ปลิวออกไปตามแรงสั่นสะเทือนของเฮลิคอปเตอร์ ทั้งสองยังคงทะเลาะกันอยู่ในกระเป๋าเดินทาง ขณะนี้โทรศัพท์และอุปกรณ์ชาร์จ พวกมันทั้งหมดมีขนาดใหญ่กว่าร่างกายหลายสิบเท่า กระเป๋าเดินทางตกลงไปในสวายน้ำในช่วงเวลาที่ทุกคนสับสน ครอสกลับมาใหญ่อีกครั้งก่อน เขารีบขึ้นจากน้ำด้วยสีหน้าอาฆาตแค้น ผู้หญิงคนนั้นต้องการโทรหาตำรวจแต่โทรศัพท์ของเธอพังด้วยปืนเลเซอร์ โชคดีที่หลังรีบเข้ามาในเวลานี้และผลักเขาเข้าไปในบ้าน แล้วตามหลังมาติดๆ เขาเห็นกองของเล่นเด็ก หลังเปิดใช้งานปุ่มย่อขนาดร่างกายและกระโดดเข้าไป ครอสยืนอยู่บนรถไฟของเล่น เล็งไปที่ลังแล้วยิงลำแสงเลเซอร์ แต่ฉันไม่ได้คาดหวังเมื่อหลังออกมา เขาเรียกกองทัพมดกระสุนมา เอาล่ะ มดกระสุนจำนวนนับไม่ถ้วนเริ่มโจมตีครอส ทำให้เขาไม่มีเวลาป้องกัน หลังยกบล็อกไม้ขึ้นและโจมตีอย่างแรง ต่อไปครอสถูกรถไฟชนทับ มดกระสุนล้อมรอบเขาอย่างแน่นหนา แม้ว่าครอสจะมีปืนใหญ่เลเซอร์ก็ตาม แต่ไม่สามารถต้านทานการโจมตีอันบ้าคลั่งของมดกระสุนได้ ครอสไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องวิ่งหนี ใช้ปืนใหญ่เลเซอร์เพื่อโจมตีและอย่างเมามัน ของเล่นทั้งหมดในห้องถูกทำลายในการต่อสู้ รังถือโอกาสหยิบลูกดอกขยายออกมาและเริ่มโต้กลับ ครอสหันหลังกลับและแปลหลีกเลี่ยงมันโดยไม่คาดคิด ลูกดอกตกลงไปโดนตัวมดด้านล่าง เมื่อเห็นดังนั้นรังจึงปล่อยลูกดอกที่เหลือ ครอซ้ำเขาและชนรถไฟของเล่น รังตระหนักดีถึงความไม่เท่าเทียมกันของอาวุธ เขาจึงตัดสินใจเสี่ยง รังตัดสินใจเสี่ยงโชค เขาย่อตัวลงจนเหลือขนาดโมเลกุล คลานเข้าไปในร่างของครอสตามรอยแตก เขาทำลายส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่อยู่ข้างในอย่างเมามัน เพียงเห็นชุดของเยลโลแจ็คเก็ตเริ่มบิดอย่างรุนแรง จากนั้นให้หดตัวต่อไป สุดท้ายก็กลายเป็นประกายไฟที่หายไปในอากาศ ในเวลานี้แลงก็หดตัวลงอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายก็หดตัวเป็นอะตอมในอวกาศ ในจังหวะสุดท้ายแลงหยิบลูกดอกออกมาเพื่อขยายมัน ชนเข้ากับชุดสูทของเขา กดปุ่มเริ่มต้น ความสำเร็จทำลายพื้นที่ เพียงชั่วพริบตามันก็กลับคืนสู่ขนาดปกติ ตอนจบของเรื่อง หมอพิมพ์ทำชุดแมลงปอให้ลูกสาว มีโอกาสปั้นคู่กับชุดมด